คิดว่าครีมกันแดดที่ดีต้องมีลักษณะยังไงต้องหนาสิถึงจะปกปิดสิวของฉันได้ผสมแป้งเยอะๆทาไปจะได้แห้งเลยไม่ต้องเปลืองแป้งอุดตันรูขุมขนอึดอัดผิวก็ช่างมันเอถอะทาเสร็จต้องขาวเลยนะเพราะผิวดำอยากให้คิดว่าผิวขาวตั้งแต่เกิดถามจริงๆนั่นคือครีมกันแดดที่ดีเหรอแล้วเคยถามผิวบ้างไหม ว่าผิวต้องการอะไรเพราะผิวพูดไม่ได้หยุดทําร้ายผิวด้วยสิ่งที่คิดว่าดีเถอะเรีมกันแดดที่ดีตึกเพรีมกันแดดที่ใช้ได้ดีในชีวิตจริงเนียนได้และต้องไม่สร้างความอึดอัดให้ผิวด้วยใหม่ W2M กันแดดและลายได้จาก b Secret เพราะเรารู้ว่าผิวต้องการอะไรเรียบเนียนปกปิดแต่ให้ความสบายผิวเมื่อผิวคุณไม่อึดอัด ผิวคุณจะเปล่งประกายความสวยงามอย่างเป็นธรรมชาติจึงค้นคว้าผ่านการวิจัยและได้นวัตรกรรมใหม่โดยใช้ส่วนผสมโครงสร้างพื้นฐานจากน้ำผึ้งป่า Honey Foundation ทำให้มีคุณสมบัติ W2M Wip Matte m Matt, o กันแดดละลายได้ให้ความสบายผิวคุณด้วย3มคุณสมบัติ Wip เบาดุด Wip Cream เรียบเ,ยเนียนเหมือนผิวธรรมชาติ m a t t ให้ลุค m a t t ไม่เหนียวเนนหนอะหนะเครือผิวหมดจดมูสเนื้อสัมผัสเนียนนุ่มแบบมูสอ่อนนุ่มละลายได้ไม่อึอดอัดผิวรวมเป็น W2M ไม่เนนหนอะหนะไม่อึอดอดัดสบายผิวเรียบเนียนเป็นธรรมชาติปกปิดจุดด่างดำอัาพลางรูข,ข,ขุมขนไม่ให้เกิดการอุดตันและด้วย SPF 50 PA+++ จึงปกป้องผิวจากรังสี UVA และ UVB หน้าหนาวผิวแห้งเป็นขุยหรอก็เอาอยู่หน้าร้อนเหงื่อออกผิวเนอะหน,หนะหรอก็เอาอยู่หน้าฝนอากาศชื้นผิวเปียกหรอก็เอาอยู่มั่นใจทุกเวลาสวยได้ทุกฤด,ดูแดดเมืองไทยจะแรงแค่ไหนหลอนเดียวก็เอาอยู่ไม่ W2M กันแดดละลายได้สุดยอดนวัตรกรรมจาก B Secret แบรนด์แรกแ,และแบรนด์เดียวราคาเพียง360บบาทเท่านั้นสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ